คิ้วถึงหลุดมือ เพราะว่าใน เอ็ม วี เพลงนี้นางเอกเป็นหมอลำนะคะ ซึ่งกำลังจะแต่งหน้าอยู่ แล้วก็ได้รับข่าวว่าผู้บ่าวไปมีแฟนใหม่ ซึ่งก็แต่งงานใหม่นะคะ ก็เลยสอเขียนคิ้วหลุดมือสั่นนะคะ สั่นเขียนคิ้วไม่ได้ ที่จริงมันมันก็เป็นอย่างอื่นหลุดก็ได้นะ
แต่ทุกวันนี้ไม่หลุดมือแล้วนะ
ไม่ทำไม
ยิ่งต้องรีบแต่งให้เสร็จตอนนั้น เพราะว่าเดี๋ยวออกบ้านไม่ได้
ทำไม ทำไม
เดี๋ยวมันไม่สวย
กลัวไม่สวยใช่ไหม ก็สอยเขียนคิ้วหลุดมือนะคะ บางทีเพลงหลายๆเพลงก็เข้ากับชีวิตพวกเราเหลือเกินนะคะ สอยเขียนคิ้วหลุดมือ เอ่อพวกเราเป็นนักร้องเป็นศิลปินไม่มีโอกาสได้สมหวังแล้วค่ะ โดยเฉพาะนักดนตรี ที่พูดมาทั้งหมดนี่คืออยากจะโฆษณาให้พวกเขาว่าเขาโสดอยู่นะคะ
สักหน่อยครับหัวหน้า
โสดอยู่เนาะ
โสดอยู่ครับ
โสดอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าโสดลูกติด
อ้าว มีลูกแล้วเหรอ
มีลูกกันหมดแล้วครับ แต่ว่าโสด
มีลูกแต่ว่าโสด
ครับ
มือกลองโสดหรือเปล่า
โอ้
ก็อะไรนะคะ น่าจะลูกสองแล้วใช่ไหม
โอ้โห
แต่ว่า
ลูกสอง
ลูกสองแต่ก็โสดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอาจจะอยากจะนำเสนอเอ่อบุคคลที่หล่อที่สุดในวงนะคะ ขยับไปหน่อยได้ไหมนี่นี่นี่
โอ้โห ไอ้หนุ่มเหล่าเสือโก้ของเรานี่เอง
อันนี้คือหล่อที่สุดแล้วนะ มันมันมีแค่นี้จริงๆนะคะ นักดนตรีทำไมเยอะจังทีมนี้เนี่ยทำไมเยอะจัง
นึกว่าหมอลำหมู
หลาย
นักดนตรีนึกว่าหมอลำหมู
โอ้โห ขนาดหมอลำหมูยังไม่เยอะเท่าเราเลย หนึ่งสองสามสิบเอ็ดคน
โอ้โห
บวกมือมิกด้วย มือมิกวันนี้ก็อยากจะมาให้คนเห็นด้วยเหรอ
ปกติก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก
อืม
ปกตินู่นอยู่ข้างหลัง แต่วันนี้ทำไมมันอยู่ตรงนี้ยังงงเลย
โอ้ โอ้โห อันนี้อันนี้ก็โสดใช่ไหมคะ
อันนี้ก็โสดเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมค่ะอุ้ยยินดีเลยค่ะ มีแบงค์ร้อยก็ดูบนบ่พี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้พี่น้องทางอุบลเนาะอ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้
บทเพลงนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่านักดนตรีเล่นได้หรือเปล่า เอาบ่อยากฟังสาวอุบลรอรักบอกพี่ โอ้อยากพูดลังกาเลยมันบอก เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูลหากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกบัวบานเหลืองตระการ สายทานแม่ ไหลลงดังทางสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหักมัน บ่คิดว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล หักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส น้ำใจบ่ฮักอุ่น โอ้ ละนอใจพ่อคุณ เวียงเวียนวน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ รักใครพี่คงจำได้ ฟังคราหน้าหนาวสาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว สัญญาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว อุบลแล้ว น้อง เมื่อกี้